ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ อาหารสำหรับคน ที่จะลดน้ำหนักนะครับ โดยเฉพาะคนอ้วนนะครับ เราจะเน้น อาหารมื้อเย็นนะครับ อาหารมื้อเย็นนี่ก็อย่าไปกินแป้งนะครับน้ำตาลนะครับ เพราะนั้นก็ ลองมาดูเลยนะครับวันนี้จะกินอะไรนะครับ ก็คือเม็ดแมงลักแหละครับ เม็ดแมงลักก็ เอาไปล้างน้ำนะครับเห็นไหมครับก็จะเป็นก้อนออกมาอย่างเงี้ยนะมันก็จะพองขึ้นมานะครับ อ่าเสร็จแล้วก็เอา ใส่ลงไปนะครับ อ่าใส่ลงไปนะครับอ่า ใส่ลงไปอ่าในหม้อหม้อต้มนะครับอ่า เม็ดแมงลักนะครับอ่าเม็ดแมงลักนะครับใส่ไปหม้อต้มเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหม เม็ดแมงลักอ่า ใส่ลงไปหม้อต้มแล้วนะครับ อ่าอันนี้คือ ผงโกโก้นะครับอ่าผงโกโก้ ผงโกโก้มันก็จะทำให้ อร่อยขึ้นนะครับอืม เห็นไหมครับผงโกโก้ ผงโกโก้นะครับอ่า ก็จะอร่อยขึ้นนะครับอร่อยขึ้น เสร็จแล้วก็มี น้ำตาลเราจะใช้ตรงนี้นะครับ หญ้าหวานนะครับอ่าเห็นไหมครับ อ่าสุดแล้วแต่ชอบนะครับ อ่าใส่ไปก็สุดแล้วแต่ชอบหวานหรือขนาดไหนนะครับอ่าก็ใส่ลงไปนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็คือ อ่าต่อไปก็คือน้ำเต้าหู้นะครับ ถ้าท่านหาน้ำเต้าหู้ไม่ได้ก็เราไม่ได้โฆษณานะครับก็แลคตาซอยจืดนี่นะครับอ่า อ่าใส่ไปนะครับอ่าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะครับอ่า หนึ่งหรือสองกล่องนะครับ ถ้าถ้ากล่องเดียวคนกินคนเดียวก็กล่องเดียวก็พอนะครับอ่า อ่า อ่าโอเคนะครับ อ่า แลคตาแลคตาซอยนะกินสองคนก็สองกล่องนะ อาหารสำหรับอาหารเนี่ยเห็นไหมไม่มี ไม่มีแป้ง หรือจะมีก็นิดหน่อยนะครับไม่ไม่ถึงกับจะให้อ้วนนะครับ อ่ามื้อเย็นนี่เป็นสำคัญนะครับถ้าเรากินแป้งน้ำตาลนะครับ ร่างกายมันก็จะไปใช้แป้งน้ำตาลเอามา อ่า ทำเป็นพลังงานนะครับ ถ้าเราไม่กินแป้งน้ำตาลนะครับอ่า ร่างกายมันก็จะ อ่าจะดูด อ่าเอาไขมันที่ไปสะสม อ่าอยู่ที่ อยู่ที่บริเวณพุงนะครับเอามาใช้นะครับพุงมันก็จะน้ำหนักมันก็จะลดลงมานะครับอ่า อ่าคนนะครับคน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 ให้เรียบร้อยนะครับ อืมคนคนคนแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กนะครับอ่าเสียบปลั๊กแล้วก็เปิด อ่าเปิด ต้มนะครับอ่าต้มให้เดือดก็พอนะครับเดือดแล้วก็ อ่าถอดปลั๊กออกเลยนะครับอ่าก็เอาแค่นั้นนะครับเอาแค่เดือดนะครับ แล้วก็เอาทิ้งไว้สักอ่าครึ่งชั่วโมงอ่าเย็นนะครับอ่าจนถึง หนึ่งชั่วโมงนะให้มันเย็นก่อนแล้วก็เอามากินนะครับอ่าก็แค่นั้นนะครับไม่มีอะไรนะครับอ่า อ่ารอรอให้มันเย็นก็ก็เอามากินได้เลยนะครับอ่าขอบคุณนะครับ